นี่มันร้านอะไรกันเนี่ย ถ้าไม่บอกว่าอยู่เยาวราชก็ไม่มีใครรู้แน่ๆ วันนี้มินพามาบาร์ลับ feel งานวัดใจกลางเยาวราชเลยค่ะ นี่คือบนบานบาร์ร้านหรือศาลหลักเมืองก็ต้องมาดูเอาเอง เพราะมีขนมกรุบกริบตู้แช่เบียร์ครับทั้งนอกทั้งไทย หน้าตาคุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ทางสามแพร่ง เขามีทั้งค็อกเทลม็อกเทล อย่างเมนูนี้ชื่อบนบานเสิร์ฟมาคือเก๋มากค่ะ แล้วก็มีทั้งยำถั่ว หรือว่าจะเป็นเอ็นไก่ทอดคือเสิร์ฟมาเนี่ยอย่างกับของเซ่นไหว้เอาจริงๆทุกคน แต่รสชาติเนี่ยคือไม่แพ้ใครเลยนะ กระเทียมเป็นชิ้นๆหอมๆไก่คือกรอบมาก มาถึงเมนูต่อไปนางรำนะคะ ซึ่งจริงๆ อันนี้ก็เป็นค็อกเทลนี่แหละ แต่สามารถสั่งเขาได้แบบไม่มีแอลกอฮอล์เป็นม็อกเทล เสิร์ฟมาบนพานพร้อมคล้องพวงมาลัย รสชาตินะคะจะเป็นเปรี้ยวพีชแล้วก็โซดาซ่าๆค่ะ มาถึงเมนูเด็ดนะคะ เป็นหอยนางรมจากสุราษฎร์นะ คือสั่งมาสองแบบแบบที่เอย่ากินก็จะมีไข่สามไข่ top ข้างบนคือกินแล้วฟินฉ่ำๆลืมบอกเลยนะคะ ร้านนี้เป็นร้านดังใน TikTok ตุ้งแช่เจ้าของเดียวกันนี่แหละเขามาเปิดบนบานบาร์ส่วนมินก็คือชอบแบบคลาสสิก original นะคะ สดสดๆหอยอวบๆ ราดน้ำจิ้มกับพริกเผาหอมทอด แล้วก็ต่อด้วยยอดกระถิน ลุยกันต่อที่คอหมูย่างค่ะ บอกเลยว่าอันเนี้ยก็เด็ดคืออร่อยทุกอย่างแบบงงขนาดนี้ได้ยังไงเขาจะอร่อยทุกอย่างไม่ได้นะเธอ เมนูเนี้ยก็คือเจ้าของเนี่ยปิ้งอยู่ข้างหน้าควันขโมงโฉงเฉงเราชอบกันทั้งแม่ทั้งลูกเลยค่ะ จานนี้เบิ้ลไปสองจาน
ตา
โตมินตา โตมินตาเอาข้อไก่เพิ่มหนึ่ง
เปิดวันแรกนี่โคตรเท่มีทั้งดนตรีแล้วก็มีนางรำฉุยฉายมาด้วยนะ
เจ้าของอันนี้บนบานบาร์นะครับ เป็นที่สิ่งสถิตใหม่ของเยาวราชที่แบบว่าสายค้าเบียร์สายค็อกเทลไทย แล้วก็ อาหารนิดหน่อย ถ้าใครอยากได้ไอเดีย ถ้าใครอยากได้ความเก๋ต้องมาครับ หนึ่งในเยาวราชอยู่ตรงมาเส้นเยาวราชตรงข้ามซอยเท็กซัส หน้าซอยจะมีธนาคารกรุงไทย เข้ามากลางซอยจะเป็นร้านที่แบบว่าแปลกกว่าชาวบ้านครับ เป็นไทย เป็นงานวัดไทยๆครับบนบานบาร์
เปิดกี่โมงคะเปิดกี่โมงคะ
เอ่อเปิดห้าโมงค่ะ ถึงเที่ยงคืน
เปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวันค่ะ
โอเค
อ่า แต่อะไรที่ขัดข้องไปตอนนี้กำลังเปิด เรามาลองด้วยกันวันนี้วันแรก
โอเค
มามันด้วยกันมานี่สนุกด้วยกัน แต่อะไรที่ขัดข้องไปขอโทษจริง ๆ เรามาแบบว่ามาเป็นเพื่อนกันอีก อีกที่หนึ่งแค่นั้นเอง
ถ้าชอบถ้าชอบความบันเทิงถ้าชอบความบันเทิงก็ให้ลองมาบนบานบาร์
อ่า
อ่ะอาหารอร่อยมากค่ะ แล้วก็เครื่องดื่มสดชื่น อ่ะก็ลองมากันนะคะ